เขาไม่ให้บอกว่าเป็นอะไร
น่าเป็นไรแต่ดูจาก character น่าจะ
ชุดตาม character
ก็บอกว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยเนาะ
อ่ะพูดได้ก็พูดพูดได้ก็พูด
หนึ่งสองสามอ่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เจเป็นไงบ้างคะร่วมงานแบบโปรเจกต์ใหญ่โตภาคเพิ่ม
ครับผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในภาพยนตร์แอนิเมชันของทางดิสนีย์ครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมพากย์ใน Zootopia 2ครับผม
แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร
บอกไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ให้บอก
ใบ้หน่อย
ใบ้หน่อยเหรอเป็นตัวละครใหม่
คล้ายๆเราขนาดไหน อ๋อ
ว้า วจริงเหรอ
ดุร้ายไหมดุร้ายไหมคะสัตว์ตัวนี้ดุร้ายไหมคะ
อะไรนะครับ ไม่ดุร้ายครับผม
มีพิษไหมคะไม่มีด้วย
ไม่มีพิษ
เออ
เออ
อันนี้พลาดครั้งแรกเลยไหมคะ
เขาไม่บอก
เออแต่นี่
อะไรนะครับ
ครั้งแรกที่การพากย์หรือเปล่า
อันนี้เป็นครั้งแรกครับถ้าเป็นแบบแอนิเมชันนะครับ
ยากง่ายยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากกว่าเพราะว่าเวลาที่เราอย่างเวลาที่ถ่ายซีรีส์หรือถ่ายหนังอะมันก็จะมีการที่ลงเสียงเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าพอต้องมาอัดเสียงในแอนิเมชันนะผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ energy เยอะกว่าแล้วก็มีต้องใส่ความสนุกเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรใหม่ๆดีครับผม
คือทุกครั้งที่ดารามาพากย์เสียงมันจะเสี่ยงต่อการโดนแบบว่ารีวิวโดนอะไรแบบนี้เรากดดันยังไงบ้างคะ
ครับผม ผมว่า ถามว่ากดดันไหมก็กดดันนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าวิธีที่ทางดิสนีย์เขาใช้ในเรื่อง Zootopia 2เนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากก็คือใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกเราในการเติมสีสันมากกว่าที่เป็นดาราหรือว่าเป็นศิลปินนักร้องอะไรเงี้ยมาช่วยเติมสีสันมากกว่าเราไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปเป็นภาคเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวเสริมในตัวภาพยนตร์
ใบและตัวเสริม
ใช่ใช่บายบายบายแต่ว่าจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรดึงความสนใจแย่งซีนอะไรเงี้ยครับ
ต้องเรียนหนักแค่ไหนครับการที่จะมาพากย์เรียนเสียงหรือว่าต้อง
จริงๆก็ไม่ได้เรียนมากครับเพราะว่าก็จะมีไอตอนที่เราไปพากย์อะก็จะมีพี่พี่ที่เป็นโค้ชนะพากย์อะมาช่วยเราดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
มีโค้ช
มีโค้ชอยู่ใช่แล้วก็ ประโยคเอ้ยไม่ใช่ประโยคช่วงที่พากย์มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากอะไรเงี้ยครับ
การเป็นนักร้องช่วยไหมเพราะว่าเห็นคนพากย์ทุกคนเป็นนักร้องหมดเลย
ผมว่าก็น่าจะช่วยนะครับหมายถึงว่าวิธีการใช้เสียงอะไรเงี้ย
คาดหวังว่าคุณจะรักตัวละครนี้ยังไงบ้างคะ
ผมคาดหวังให้คนเดาถูกก่อน <laughs> ว่าเป็นตัวไหนอย่าเพิ่งรักเลยครับครับผม
ภาคไทย
ทำไมเสียงมันเปลี่ยนมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่เจ
อะไรครับ ต้องไปดูครับต้องไปดูต้องไปเดา
ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
ดูในส่วนของตัวเองครับแต่คนอื่นยังไม่ได้ดู
แต่เขาภาค
ก็ต้องเช็คไงต้องเช็ค
เอาเป็นว่าก็ฝากไปดูกันเนาะแบบช่วงปลาย
ความแบบ
ครับผม
ปี
ก็ฝากทุกๆคนนะครับไปดู Zootopia ภาค2กันด้วยนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมยังไงก็ พาครอบครัวไปดูกันได้ครับเพราะว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยฝากไว้นะครับ
ถ้าฝากแบบภาค
เดี๋ยวรอไปดูไทม์ไทย <laughs> เดี๋ยวรอไทม์ไทยมาแป๊บนึงนะครับ
รบกวนถามพี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
ครับผม
ที่โพสต์วันหลายคนแบบเป็นห่วงเออเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ใช่ใช่ก็ต้าเหนิงเขาป่วยเป็นโรคไวรัสตับอักเสบอีครับผมแต่ว่าก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วที่เขาออกมาพูดอะมันเป็นการเหมือน recap มากกว่าอะไรเงี้ยใช่ครับ
เห็นบอกว่า
เป็นห่วงไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นหลายเป็นเหมือนเป็นเยอะอะค่ะ
เป็นเยอะเป็นเยอะครับเพราะว่านอนโรงพยาบาลไปประมาณ2 week เลยอะไรเงี้ยผมกับมามีเหนิงกับพี่ชายเหนิงก็ต้องคอยแบบสลับกันไปนอนดูแลอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่ามีปอดมีปัญหาด้วยแล้วก็มีซีสต์ด้วยอันนี้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังไหมว่าต้องรักษาต่อยังไง
ใช่ครับ ใช่ จริงๆจริงๆผมว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างเรื้อรังแล้วก็หนึ่งก็เป็นมาสักพักแล้วในเรื่องของระบบภายในเขาอะไรเงี้ยครับผมว่าหลังจากที่เดี๋ยวอาจจะต้องพักผ่อนอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้ามันดีขึ้นจริงๆแล้วอาจจะต้องไปเช็คละเอียดที่โรงพยาบาลอีกทีอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดอะผมว่าเดี๋ยวรอถามต้าเหนิงดีกว่าเพราะมันจะมี detail แบบยิบย่อยเยอะมากอะไรเงี้ย
อย่างสาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไร
มันเกี่ยวกับฝุ่นกับอะไรอย่างนี้ไหม
เกิดจากอะไรอ่ะมันเกิดจากได้หลายสาเหตุมากเลยครับผม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ กินเหล้าปาร์ตี้อะไร
ก็ต้นเหนือเขาไม่ดื่มอยู่แล้วครับแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ
อาหาร
ที่ปนเปื้อนกับอาหารมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มันก็ เดาไม่ได้เพราะมันก็กินแซ่บ
เออเหมือนกัน
กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมเองก็กินค่อนข้างแบบกินเหมือนเหนิงแต่ว่ามันก็ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องภูมิด้วยเรื่องจังหวะด้วยอาจจะเป็นดวงอะไรเงี้ยครับ
ขอย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะ
ชาวเน็ต เขาถามว่าพวกสัตว์ปีกอะไรเงี้ยได้เลี้ยงสัตว์ปีกไหมนกอะไรอย่างเงี้ยได้เลี้ยงหรือเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงครับแทบไม่ใกล้เลยดีกว่าเลี้ยงแต่แมวครับครับ
หลายคนก็ตกใจเพราะว่าอายุพี่หนึ่งแบบก็ยัง
น้อยอยู่ ยังเป็นแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับหลังเกี่ยวกับกระดูกอะไรด้วย
อืม ผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆแบบพอเราเป็นนักแสดงหรือว่าทำงานในวงการพี่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเรื่องเวลานอนเรื่องการใช้ร่างกายอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็เกิดขึ้นได้ครับผม
โหงานหนัก
ในตอนที่วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรอะค่ะพี่หนิงบอกว่าร่างกายเหมือนจะพังเหมือนแบบจะใกล้จะตายเลยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะสัมผัสความทรมานได้แค่ไหน
ครับผม เออ ก็ค่อนข้างทรมานนะครับเพราะว่าเขาก็ณตอนจังหวะที่ผมอยู่อ่ะเขาก็จะเหมือนต้องให้เป็นเหมือนยาแก้ปวดตลอดเวลาอะไรเงี้ยประมาณแบบทุกทุก1 ชั่วโมงทุก2 ชั่วโมงตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เห็นถึงความทรมานของเขาแต่ว่าพอทางแพทย์แล้วอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็ได้แค่ให้ยาแล้วก็ดูไปตามอาการแล้วก็ค่อยๆวินิจฉัยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วตอนนั้นต้องหาวิธีเยียวยาจิตใจกันยังไงบ้างคะเพราะว่ามันหาสาเหตุยังไม่เจอ
จริงๆผมก็ทำอะไรมากไม่ได้อะก็เราก็ support เท่าที่เราจะช่วยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบต่อให้ดูแลดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าตอนนั้นมันป่วยมันก็ยังป่วยอะครับผม
อย่างตอนที่ก่อนให้ยาเขาก็ถึงขั้นแบบเสียน้ำตา
อะไรนะครับ
เขาก็ถึงขั้นร้องไห้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าน่าจะเจ็บจริงๆครับน่าจะแบบเหมือนปวดท้องแล้วก็แบบเหมือนร่างกายมันก็ทรุดด้วยอะไรเงี้ย
ร้องไห้
แล้วเจเจตรวจของตัวเองบ้างไหมคะ
ผมยังไม่ได้ตรวจเลยใช่แต่ว่าก็ยังปกติดีอยู่ครับผม
ค่ะ
เพราะแบบเราก็อยู่ด้วยกันแบบอาจจะใช้ชีวิตแบบว่า
เหมือนกัน
ใน แบบเดียวกันและสไตล์เดียวกัน
มันก็
มันมีโอกาสไหม
ขึ้นอยู่กับร่างกาย
ผมว่ามันก็คงขึ้นอยู่กับร่างกายแหละแล้วก็ช่วงนั้นแบบหนึ่งเขางานเยอะมากอะไรเงี้ยผมอะยังพอมีเวลาได้นอนบ้างแต่ว่าหนึ่งเขาแบบเหมือนบินต่างประเทศถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรอย่างงี้ตลอดเวลามันก็นอนน้อยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ช่วงระยะเวลามัน คาบเกี่ยวกับตอนที่ป่วยกระดูกไหมคะ
หลังจากตอนที่หลังหายแล้วครับช่วงประมาณเดือนมิถุนาถึงพฤษภาอะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่ครับ
เป็นต่อกัน แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะถ้า
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับตามลำดับครับผมแต่ว่าในเรื่องของส่วนของแบบค่าตับหรือว่าผลตรวจต่างๆเลยอาจจะต้องรอถามหนึ่งอีกทีเพราะว่าผมไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นอะไรเงี้ย
การใช้ชีวิตปกติยังคะ
อืม การใช้ชีวิตตอนนี้ก็ปกติก็ทำงานนะผม
มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตการกินการนอนอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานอยู่
เปลี่ยนไปไหมคะ
เออผมว่าเดี๋ยวรอถาม
ไม่ได้ชงไม่ได้อะไรใช่ไหมปีชงอะไรเงี้ยสิ้นปีแล้ว
หนึ่งดีกว่าใช่ ปีชงไหมอ่ะปีชวดอะครับชงไหมไม่รู้
ไม่ได้อัปเดตเนาะ
เออใช่ไม่ได้อัปเดตครับผม
อ่ะ
แต่ว่าขอบฝากขอบคุณแทนด้วยนะขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นห่วงต้าเหนิงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของ detail รายละเอียดอะเดี๋ยวฝากพี่ๆรอ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่
ได้ค่ะได้เลยขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ะ
มากเป็นกำลังใจนะคะ
ครับ เกิด